จะพามาดู โอ้ สวยงามมากค่ะ นางดกมาก สวยมาก ผลไม้ป่าค่ะ สวยจริงๆ แต่มันไม่อร่อยนะคะ แต่มันก็ กินได้ค่ะ รสชาติ เปรี้ยว อมหวานเล็กๆ สำหรับยาย ยายบอกมันอร่อย เพราะยายเคยกินตอนเด็กๆ มันเป็นผลไม้ป่า ลูกมันสวยมากๆ ถึงกินไม่ได้ก็จะดูดีมากค่ะ เพราะว่า ดูแล้วอะน่ารัก แต่อันนี้กินได้ค่ะ กินได้ สวยจริงๆ